เย็นนี้เด็กๆกินข้าวขยำปลาทูนะคะ กินข้าวขยำปลาทู ข้างนอกก็ฝนก็กำลังลงเม็ดอีกแล้วนะคะ หลังจากตกไปแล้วหนึ่งรอบ ตอนนี้กำลังลงเม็ดปรอยๆ ไงข้าวหอมเราอะ
นี่ของน้องข้าวหอมของหนูนี่ลูกนี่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 อ่ะหนูกินหมดเลยอ่ะ กินเลยลูกข้าวหอมกินเลย
ถุงทองยังไม่มากินในถุงทอง กินดีๆกินให้อิ่มลูก กินกันเยอะๆ <laughs> อร่อยสิท่าวันนี้กินข้าวขยำปลาทู ตัวเบ้อเร่อเลย เข่งหนึ่งมี2ตัว เข่งละ50 บาท ตัวใหญ่มาก โน่นโน่นมีข้าวตากด้วยข้าวตาก ข้าวตากเป็นหมา ข้าวกล้อง ข้าวจี ข้าวหอม ข้าวเหนียว ข้าวนึ่ง ข้าวสวย เชอรี่ แล้วก็สาวอ้อน ดูมาแย่งน้องแหละ ดูมาแย่งน้องแหละ ดู ดู ตาก ข้าวตาก
ข้าวตาก นี่ อะไรดิเห็นไหมนี่
<laughs> อร่อย อร่อย กินอย่างอร่อยเลย กินข้าวขยำปลาทู โน่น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 ข้าวสวยโน่นข้าวสวยโน่น โน่นข้าวสวย ซ้ายมือคือข้าวสวย อิ่มแล้ว <laughs> ยังมากินกันไม่ครบนะคะเนี่ย ยังเหลือข้าวตัง แล้วก็ถุงทอง แล้วก็ ข้าวปุ้น ดูดู ข้าวตาก ไม่ฟังเลย ไม่ฟัง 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 ดู แย่งน้องกิน ดู <laughs> ไอ้ข้าวเหนียว มาแย่งสาวอ้อนแล้ว สาวอ้อนอิ่มแล้ว นี่ อันนี้คือสาวอ้อน นี่สาวอ้อน อันนี้ข้าวหอม ข้าวเหนียว ข้าวจี ข้าวกล้อง ข้าวตาก ข้าวนึ่ง หนุนเชอรี่ ถุงทอง แล้วก็ข้าวปุ้น แล้วก็ข้าวตัง ยังไม่มากิน ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ดูคลิปหมาแมวกินข้าวนี้จนจบนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า อ้าวอ้าวอ้าวกินให้อิ่ม กินให้อิ่มลูก กินให้อิ่ม โอ้ ไม้มา ไม้มา ไม้มาไหม ไม้มาไหม ตอนนี้ตอนเย็นนะคะ ตอนเย็น วันเสาร์ เด็กๆกินข้าวขยำปลาทู